อยากชวนนะครับเพื่อนๆมาร่วมงานฉลองเปิดร้านนะครับของพี่ปูนะครับ ร้านของเขานะครับก็ชื่อว่าบ้านปูการเกษตรนะครับ อยู่แถวแถววัดทุ่งตาอินนะครับ เขาคิชฌกูฏใครที่มีสวนนะครับ หรือแวะเวียนไปแถวนั้นนะครับ ก็อยากที่จะเอ่อเชิญชวนนะครับว่าวันที่ เก้า นี้นะครับ เก้า กันยายนนี้นะครับเปิดพี่ปูเนี่ยเขาก็จะฉลองเปิดร้านนะครับ คือตอนเนี้ยเขาก็ขายของอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในวันที่ เก้า กันยายนที่จะถึงเนี่ยพี่ปูนะครับเขาก็จะทำบุญเปิดร้านนะครับ อย่างเป็นทางการในร้านของพี่ปูนะครับ ก็จะมีพวกเคมีเกษตรต่างๆ ปุ๋ยยานะครับ ฮอร์โมนต่างๆนะครับ ที่เอ่อเป็นปัจจัยการผลิตที่จำเป็นสำหรับชาวสวนอย่างเรานะครับ คือชาวสวนอย่างเราเนี่ยมักจะต้องเลือกใช้นะครับสารเคมีนะครับที่ถูกใจเรานะครับ ราคาดีเป็นมิตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องดีนะครับ พี่ปูเนี่ยเขาก็จะให้คำแนะนำนะครับเอ่อเวลาที่เราไปซื้อเนี่ยว่ายาตัวไหนควรใช้แบบไหน ช่วงนี้ควรใช้อะไรนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็แวะ อุดหนุนพี่ปูนะครับ ก็ได้สารเคมีนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆเนี่ยกลับบ้านหลายตัวอยู่ ก็อยากเชิญชวนนะครับ เก้า กันยายนนี้นะครับ ที่บ้านปูการเกษตรนะครับ